ที่กกอกนะคะอ๋อเอาน้ำเซอร์
น้ำสู้แล้วก็
น้ำเซอร์
แล้วก็ปล่อยให้มันสุก
ปล่อยให้มันสุก
แล้วก็ใส่ใบกะเพราปรุงรสแค่นั้นเอง
อ๋อ
นี่แหละ ผัดเห็ด
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้แหละ นี่แค่นี้แหละแล้วก็
ใบมะกรูดเดี๋ยวเธออย่าวะ
ปิดฝา ใบมะกรูดนี่ก็เพราเด็ดมาแล้วเรียบร้อย
ใส่แล้วใส่ ลงคลิปไม่ได้แล้วหมุนฟิวฟิวเลย ขั้นตอนสุดท้ายสุกแล้วมันสุกแล้วหรือยัง ก็อยากถ่ายมันอ่อนแล้วบ่
มันแข็งแข็งอยู่ อ่อนแล้วแหละ
อ่อนแล้ว
อ่อนแล้วเราก็ เราแกงกับใบกะเพรานะ
ใส่
แล้วก็ใบกะเพรานี่มันดับแกง
มันดับมันดับคาวมันดับคาว
กินข้าว กะเพราเยอะ
ใส่เยอะ
ใส่นี่
ๆอ่า
เป็นดงเลย เมื่อกี้นี้เมื่อวานนี้หนูไปทำคลิปดอกไม้ขึ้นเยอะเนาะเขาเพิ่งไปเห็นกันว่าชาวกิดการกันใหญ่เลย
อ่า เออ
ไม่ทันป้าชาวบ้านแล้วป้าชาวบ้านเอาไปแล้วห้าพันแล้ว
มา หน่อไม้นะเหรอ
แกงดอกไม้แล้วก็ มาเก็บเห็ดเผาะหญ้า
อืม
เนี่ยฝนตกนี่หญ้า
ก็เห็นอยู่เห็นคลิปเจ้าอยู่เมื่อวานลอย
มีอะไร การมองเห็นตกไปหมดแล้วย่า เป็นล้าน
มันลอยลอยเห็นอยู่นะ
เป็นล้านเนี่ยเดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่แล้วป่ะห้าแสน
เหรอ
เพราะหนูไม่ค่อยได้
ไม่ได้ทำสด
ไม่ไม่ค่อยได้ทำสด
อืม
นี่ก็ การคนดูก็เลยตกหล่นวาบวาบ
เหมือนกัน
อ่ะสุกแล้วนะคะซีหวานมันเค็มเปรี้ยวพอดี
โอ
คงจะถูกใจย่านะไม่เผ็ด
้ สุขใจค่อยแล้วมันเผ็ดก็กินเผ็ดไม่ได้ มากินอาหารภาคกลางลองดูนะคะ เอฟ ซี กินแต่บ้านค่อยนี่คือแกงใส่ ไม่แกงถ้าไม่แกงใส่หน่อไม้ดองก็แกงใส่บวบ บ้านค่อยนะ แกงบวบแกงใส่บวบแกงใส่แบบนี้นะ
นี่นะคะ ง่ายๆไม่ได้ยากเลยแกง
แต่บ้านแต่บ้านเจ้าแกงแบบนี้เออ
อืม แต่จะให้แซ่บอุ่นพะโล้พันปี
พะโล้พันปีมาจากไหน
ฮะ
มาจากไหนพะโล้พันปี
แล้วก็ทำ ทำแล้วแช่ตู้เย็นไว้ สงสัยจะรอย่ามากินอะไรอันเนี้ย เสือก็เมื่อวานเหลือน้อยนึงเหลือกลับมาจากโน่นเสือก็เอาไว้นะอย่าอย่าทิ้งนะเสือชอบกินเนาะ
เออใช่
ค่อยก็เลยบอกว่าไอ้ไอ้สองไอ้อะไรนะไอ้อะไรนะไอ้ตัวเมียมันชอบมาชื่ออะไรนะ ที่มันออกอะ
ตัวเด็ก เลโก้เลย
ลิโก้มันมา บอกเสือ
อะไร
มันมามันมีกลิ่นหรือเปล่าให้มันเลยเสือ วิ่งตามไปเข้าคอกโน่น
เหรอ
หรือด้วยนี้ไปด้วยมันได้กลิ่นเนี่ยย่า มันก็ตามไปด้วยนะ
อ๋อ เออ มันเอาไปเล่นบิน
นะ นั่งกินข้าวรอ เสือก็ไปส่งนักเรียนนะคะส่วนป้าที่บ้านก็ กับย่าชิ กินข้าว นำกันเด้อล่ะ เอ๊ะหมดนี่มันมาจากไหนเนาะ ข้าวไก่มีข้าวไก่ จิ้มแจ่ว หน่อข่านะคะ อืม อืม แซ่บ หน่อข่า มากินข้าวด้วยกันนะคะพี่ ลองกินดูที่ว่าปรากฏมันแซ่บบอก อือหือ อืม อืมแซ่บ แมลงวันเยอะ ถ้าเป็นปลากดอย่างเงี้ย ป้าที่บ้านกินสนิทอยู่นะ อืมครับ เราต้องไปซื้อที่ดักแมลงวันมาแล้ว แมลงวันเยอะ อย่างนี้ต้องผัดหอยลายนะ อืม นะเอาสิ วันนี้ก็ต่างคนต่างมีภารกิจนะคะอืมเนาะ จะอมนะ อืม รอยากเลย บ้านอิ่มแล้วนะ ป้าท้ายบ้านกินไม่เยอะนะคะ เอฟ ซี